เห็นไหม พอทำคนที่หนึ่งปุ๊บคนที่สองคนที่สามก็จะตามมา ครับผม ถ่ายรูปได้นะฮะขอบคุณครับ ถ่ายตรงนู้นก็ได้นะฮะ โอเค อันนี้ถือว่าเรา นะ นี่ต้องบอกนะว่า เพื่อชาวบางวัวทุกคนนะฮะ ปกติที่ผมไม่ค่อยถ่ายรูปเซลฟี่กับใครนะฮะแต่ว่านี่คือเห็นว่าไม่ค่อยไม่เคยเจอผมมาก่อนไง ขอบคุณมากครับผม นี่ถ้าแฟนคลับนี่ไม่ได้ถ่ายนะฮะ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปให้หน่อยครับผม ชอบที่ชอบเสียงกรี๊ดที่แบบส่งความอิจฉามาอย่างเต็มๆครับผม พี่ก็ไม่มีมือถ่ายครับผม อ่ะ ไม่ต้องร้องเพลงแล้วนะ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับป้ายไฟฮะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับโอ้ยนี่แต่งหน้ารอกันเลยเหรอ น่ารักเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมแต่งหน้าน่ารักมากเลย ที่บ้านมีลูกหลานไหมฮะลูกหลานมีครับตอนนี้นะฮะแต่แบบนี้เลยนะฮะลูกหลานก็ยังเคารพอยู่นะฮะครับผม แซวแซวเล่นแซวเล่นรัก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 ร้องเพลงกับผมป่ะ ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม ร้องไม่เป็นเหรอเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นกันเดี๋ยวเต้นกันยังยังรอก่อนรอก่อนแป๊บนึงแหมดนตรียังไม่มาเลย อ่ะ เอาละเมื่อสักครู่ที่ร้องไปเป็นเพลงแนวร็อกนิดหนึ่งนะซึ่งวัยรุ่นส่วนใหญ่จะร้องได้กันหมดเลยแต่ว่าด้านหน้านี่ยังแบบว่าไม่ค่อยได้เนาะด้านหน้ายังไม่ค่อยอินนะต้องเป็นเพลงแนวแบบ แนวแบบ อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผม คาราบาวอย่างนี้น่าจะชอบกัน คนนี้ชอบไหมเพื่อชีวิต ผ่านไปสองปี ที่เธอ มาหายจาก อะไรนี้นะ อันนี้ได้นะ เพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้นะครับผมว่าเพลงนี้เนี่ย ต้องโดนอ่ะเพราะว่าบรรยากาศในวันนี้เนี่ยให้มากๆกับบรรยากาศที่ริมแม่น้ำแล้วก็ เป็นการเปิดนะครับตลาดโรงตลาดน้ำโรงสีวันแรกด้วยก็อยากจะขอมอบเพลงนี้ครับเพื่อเข้ากับบรรยากาศในงานแล้วก็บรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้นะครับให้กับทุกคนแล้วกันนะครับเรือนแพครับผม คนก็ชอบเห็นไหมฮะ อย่าแอนตี้คนที่เขาชอบนะครับผมตบมือครับ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ดิ่งระงมลมพริ้วมา กล่อมประสานดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวน ยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพัน นา เรือนแพ ล่องลอย คอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดน้ำจากดาราแหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ เย้ เสียงปรบมือดังมากครับวันนี้